ต่อมุกให้ อะไรวะ
<laughs> คิดไม่ทัน
อะไรเนี่ย
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมสวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ ชื่นชอบทั้งตีแล้วก็ป้าแพงนะครับผม
จริงๆอยากจะเอาอะไรมากินบนโต๊ะได้เลยนะคะ จริงๆไม่ต้องแบบนั่งตั้งใจดูเกรงใจเขินอะ
ยืนก็ได้นะยืนก็ได้
เอ้ยไม่ใช่
สบายสบาย
อายุเยอะแล้ว
อ๋อเหรอ เฮ้ยบ้าเขายังวัยรุ่นอยู่นี่
ไม่ใช่พวกเราอายุเพิ่มขึ้น
อ๋อ
แล้ว นะบางทีเราต้องการความสบายนะกระดกกระเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แก่ขึ้น
เฮ้ยคนเดียวแล้วเป็นคนเดียวแล้วอันเนี้ย ไอ้ไม่เกี่ยวกับเราแล้วอย่า พี่ชมพู่นั่งดีนะฮะ พี่ผู้นั่งดีนะ เช็คเก้าอี้ยังเช็คก็ยัง พี่เต่าเช็คเก้าอี้พี่ผู้ด้วย ขาเก้าอี้อะไรแข็งแรงดี นะฮะ โอ้โหหลายท่านผม ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตามา
เขาไปตามคนอื่นเปล่า
อ๋อ
ที่ไม่เห็นอ่ะ
เดอะสตาร์เงี้ยเหรอหรือไงหรือว่า AF รุ่นน้องๆคือถ้าเชียร์ AF รุ่นน้องๆก็ยังโอเคนะก็ถือว่าเป็นครอบครัว AF นะฮะ แต่ถ้าย้ายค่ายเนี่ยอันนี้ หัวเราะแรงมาก
ครับ
คือใครนะ ไปค่ายไหนพี่นกไปค่ายไหน ฮะ อ๋อ พูดถึงโตโน่มาคุยกับผมนี่ เดี๋ยวไปถามแตงโมให้ ไม่คนละแตงโมอันนี้แตงโมเพื่อนผมเองคนละแตงโมไม่เกี่ยวกัน อะไร เดี๋ยวพูดใส่ไมค์ให้อะไรขอเป็นขวดขอเป็นขวด
ขอน้ำเปล่ามาให้พี่ๆนักดนตรี
อ๋อขอเสียงปรบมือให้พี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับ
พี่อาร์ตกับพี่ป๊อกนะคะ
พี่จะหลบหลังเสาเห็นกันไหมฮะเห็นอาจารย์ไหมหล่อมากนะฮะ
นี่มีคนเรียกร้องคนนี้นะคะ มีคนจับจ้องพี่อาร์ตนะคะ
อ๋อ
จริงๆถ้าไม่เจอพระแพงเนี่ยเขาก็จะเล่นอยู่ที่รีแฮบกับกีตาร์แบบ RCA นะคะไปได้เพราะว่าเขาจะอยู่ถึงตี 5แต่ว่า
เนี่ย
มือกีตาร์
นั่งหัวโดอยู่เนี่ยเดินผ่านมาเลยเนี่ย อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปกติเขาเล่นให้แบงค์แคชเล่นให้พี่ชาติเล่นให้ หลายๆศิลปินนะคะที่ดังกว่าพวกหนูเยอะเลยอะ แล้ววันนี้เขาก็มาเล่นให้พวกเรา
เฮ้ยถือว่าเราเป็นเกียรตินะเป็นเกียรติมากที่พี่เขามาเล่นให้เรานะ
ใช่
โหครับพี่
สุดยอด
สุดเป็นเกียรติมาก
ปกติเขารับทีรับจ็อบทีงานนี่ 2-3 หมื่นนะไม่ได้ให้เรา 2,000 นะคะวันนี้
เป็นผมไม่รับอะ <laughs> อ๋อไม่ได้ตกลงไว้2,000เหรอ
พี่ป๊อกกับพี่อาร์ตนะคะพี่ป๊อกกับพี่อาร์ตนะคะ
อันนี้พี่อะไรพี่อาร์ต
พี่ป๊อก
พี่ป๊อก ขอเสียงปรบมือให้พี่ป๊อกด้วยนะมือ
คนนี้ เล่นให้ศิลปินดังๆเยอะมากเลยนะคะ
โอ้โหนี่ผมก็เป็นเกียรติมากอีกแล้ว ที่พี่สละเวลานะครับ มาเล่นให้พวกผมนะฮะ นี่อันนี้เป็นทีมของพระแพงล้วนๆเลยผมเพิ่งเจอเขาเมื่อวันก่อนนี่เอง นะครับผมคิดยังไงเป็นรู้จักพระแพง พี่คิดให้ดีนะ พี่คิดให้ดีนะ
เออพอแล้ว
ไม่เขาบอกงานนี้เป็น
แม่
meeting ขำๆไงขำๆ
เออขำๆฉะนั้นผิดพงผิดพลาดอะไรอย่าซีเรียสนะคะเราเป็นคนที่
ผมเล่นได้ขำ
เดี๋ยวจะล้มตั้งแต่เพลงแรกเลยเนี่ย
ว่าก็ว่างั้นนะ เราเตรียมการซ้อมกันมาเยอะมากนะฮะ
เยอะมาก
วันก่อนนี่เองนะ นัด5 ทุ่มเกือบไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าฝนตกหนักมากวันนั้นแต่ว่าด้วยสปิริตแรงกล้านะครับที่จะมา งาน meeting ในครั้งนี้นะครับได้มีโอกาสเจอพระแพงด้วย
เออ
นี่เราไม่ได้ร่วมงานอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
นานมากค่ะถ้าจำไม่ผิดก็เจ็ดเลยเหรอไม่ถึงประมาณ คือล่าสุดที่เจอเนี่ยคืองาน AF รวม แต่ถ้างานแพงตีเนี่ยน่าจะ5 ปี แพงตีน่าจะ5 ปีได้
ความจำดีความจำดี
โอ้โหอย่างเราระดับสมองอย่างเรา ไม่ต่อมุกเลยเหรอวะ
ดีไงดี
ต่อไงแกต้องต่อไง
ดีแล้ว ตอบว่าอะไรตอบว่าอะไร
สมองฉลาดหรอเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ คือห่างหายกันไปนานแล้วก็ไม่รู้ว่ามุกเธอเป็นยังไง
ช่างมัน
ทางเธอเป็นยังไงไง
ไม่รู้นะแต่เพลงนี้บอกได้
เปิดมาสักเพลงหนึ่งก่อน